หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาประจำวันที่
ร่วมกันพัฒนา
สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนี่คือช่วงของรายการนทพพัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับเช่นเคยครับในช่วงของเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปถึง เก้านาฬิกามาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนานะครับในวันนี้มีภารกิจของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งและหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาโดยผู้กำหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาครับพร้อมด้วยกรรมการของหน่วยลงพื้นที่ตรวจรับงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ตามแผนงานโครงการในการปฏิบัติงานนะครับโดยทำการตรวจมาตรฐานงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับณพื้นที่ของตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคและตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาที่ข่าวภารกิจของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาครับได้จากกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยนะครับหกนายด้วยกันพร้อมกับยุทโธปกรณ์นะครับไปร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ครับในการเข้าไปดำเนินการขุดคลองเปิดทางระบายน้ำโดยกำจัดเศษขยะและกิ่งไม้ขนาดใหญ่นะครับที่ไหลมาที่บริเวณสะพานข้ามคลองห้วยใหญ่ครับเพื่อเป็นการเตรียมรับสถานการณ์ภัยพิบัติและพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดอุทกภัยและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ครับณบริเวณสะพานข้ามคลองห้วยใหญ่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลาของรายการนรพพัฒนาครับติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา